มือน้องว่าทั้งหลายต้องกันได้รอบนี้กันแล้วกันค่ะคุณพี่ด้านหน้าเวทีนะคะเด้อ มือนี้นะแต่ละคนอ่อนไว้ แฟนใจมาจมด้วยใจบาง ฝากแฟนๆเพลงใหญ่เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ความศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่สมหา รัตนาพรชื่อนี้อายลืมลา โอ้แม่จ้าอย่าลืมอย่าห่างไกลมาเป็นหมอรับใจเองจำได้บอกคุณสอนไม่ได้ยินอาจารย์รับนะให้ลูกเรียนก่อนรับ ทั้งตัวน้องดอกเงินแดงส่งมาแม่เรียนโอ้ดอกทั้งสิบที่ใจรับหา ส่งเรียนเจ้าของใหญ่ เสียงยังบ่ายคุณคุณผู้ผู้อยู่ต้องเสียงยังบ่ายคุณคุณผู้ผู้อยู่ต้องให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจสวยแม่เคยเห็นแจกเปิดทั้งว่าพี่มองเป็นบุญเจ้านางท้องพ่อมาพบกับผู้ใด แต่อย่างไรหนูอยากสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาโอ้แม่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเถิด เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นหมอลำก้าวไป เส้นทางปัญหาจะถึงเส้นชัย เส้นทางปัญหาจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจแค่พวกแฟนไม่รู้ลา ขอเคียงข้างขอบใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างขอบใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่าหมดหมองฟังลำลองบัดใจมาเด้อคือจังไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหมองไปมาก่อนให้เงินทองดอกมา ไปมาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้เพิ่นนักให้ได้เงินเรือใส่ดอกอยู่เมื่อรวยผู้มือให้มีคนลำถือหลายถ้าเป็นที่แฟนจ้าให้สุขกายสบายลม ให้คนนับหน้าเดือตาให้กับภาพสังขารดันลงเถินความเจ็บปวดยาได้มาเผชิญความเจ็บปวดยาได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคมีโชค หากมีอาจารย์เหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมารับที่เท รัตนาพรพวกพวกพี่เอ รัตนาพรพวกพวกพี่เอพร้อมรับใจน้องพี่แฟนแฟนจริง พอพาไปไหนหัวใจดอกคือเก่าพอพาไปไหนหัวใจดอกคือเก่ารับแล้วพอเธอเจ้าพอกินข้าวลงสภา เดินลุกป่ากับภาพใจอย่าลืมหลงบ่อยดูยางโค ชมใจแฟนบ่มีสิ้นนะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขอะไรในการเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงในคำคืนนี้นะคะเด้อ เดี๋ยวไป ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันจ้า อยู่น้ำกันเป็นไม่ได้ใจสุดท้ายเลยค่ะเด้อ เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ Thank you
โอ้หลายมือได้เป็นพลัง
พลังตัววันนี้มาเมืองพลัง
โอ้
ใช่ล่ะ
อิหยัง
คือบ่มีฝรั่งบ่คนเนาะ
เลี้ยวหาหยัง
เดี๋ยวหาอันนั้น มักซีดา
โอ้โห หายากอยู่มือนี่
บ่ทันเห็นอยู่
เพราะว่าเพราะว่าฝนมาพาเด้ วางเขาแรง
แม่นบ่พ่อ
ฝนตกฝนตกหน่อย
บ่แม่นเพิ่นเบียดเขามาบ่ได้ติเนาะ
ฝนน้อยฝนน้อยตกลัดทาง
แม่นตัวมันจังม่วนเนาะฝนตกก็พากันมาเบิ่งหมอลำ ฝนตกย้านบ่แม่ บ่ย้านแม่นบ่จ้า ย้านแต่อุ๋งอิ๋งบ่มาว่าซั่น มาอยู่จ้าบ่มาบ่ได้แล้วมาทางนี้แล้วก็อยากมาหาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางนี้เนาะ เอาเปลี่ยนไมค์ซะก่อนเด้อจ้า เอา มันเป็นน้ำไม้ล่ะบ่ ก็ยังว่าอยู่เลยว่าแต่ผู้ใดเปิดไมค์เว้ากันสุเหร่กันซั่นดอก โอเคกูเคกอยู่ที่ได้นะเป็นน้ำไม้เจ้าของนี่แล้ว ขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆเนี่ยจ้า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงล่ะจ้า ขอเสียงพี่ๆสาวสองหน่อยเร็ว เอา เอาว่าจังสั้น คุณแม่คุณแม่จ๋าคุณแม่ด้านนี้ล่ะจ้าส่งเสียงหน่อยเร็วปาดแม่เสือลายงามเด้ จันเกอร์ เอาคือว่าจังสั้น เอาอยู่เป็นบ่ มาตรฐานนะสิ เออ ของแท้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวลาเอามาไล่ออกก่อนสิย่างไปหาเพิ่นก่อนจักหน่อย ไก่สีดเพิ่นก่อน เออ เอามาแล้วบัดเทื่อนี้ อันคุณแม่ อันนี้มาไล่หยังจ้า มาไล่อันนี้แม่นบ่จ้าแม่งวดแล้วแม่นบ่ ว้าย งวดนี้งวดนี้บ่ทันมีเด้อแม่เด้อคันบอกไปบ่ถึกหลายยันถึกขวดซั่นดอก ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันรักเป็นชื่อเธอแล้วรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังแลแต่น้องเธอเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบขอ ของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม